ครับพี่น้อง โอ้ย กำลังแทงขึ้นมาครับผม เป็นขาวๆ ไปเลยครับผม ถอดทิ้งครับพี่น้อง พี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยครับผม ฮอดฝั่งพุ้น เก็บมากันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ พบกับบ่าวคร ลูกอีสานครับผม ในเช้าวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ วันนี้บ่าวครพาพี่พาน้องมาปีนภูครับผม มาหาเห็ดนะครับเนาะ มาตามเห็ดมันปูใหญ่ครับผม หมายที่มากับภูสูงบ้านสะหอมเนาะครับเนาะ เขตตำบลไฮข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเฮาครับผม เดินทางเข้าป่าสองคนครับมื้อนี้ มากับพ่อบอมเตะครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ ว่าบ่าวครสิโชคสิหมานปานใดครับมื้อนี้ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมานี่มื้อหนึ่งครับผม ไปครับผม ครับพี่น้อง โอ้ย กำลังแทงขึ้นมาครับผม เป็นขาวๆ ไปเลยครับ เอาเก็บนำกันเลยครับผม หมู่แรกแหกหมานเฮาครับผม เข้าฮอดป่าแต่เช้าๆ ครับมื้อนี้ เห็ดมันปู เดินทาง วันนี้เดินทางกับพ่อบอมเตะครับ แม่แจ่มบ่ได้มาเนาะครับเนาะ โอ้ เอาแต่ดอกใหญ่ขึ้นครับพี่น้อง เป็นเหงาเป็นเหงาเลย เอาไปผัดครับ เก็บนำกันเลยพี่น้อง ครับ เปิดออกเป็นขาวๆ เลย เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง ลุ้นกันมั้งครับมื้อนี้ บ่าวครสิหมานปานใดครับ ใหญ่ๆ เลย ขา เป็นตาสะออนเลยครับ หน่อยเก็บไว้ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ครับผม แพ็คคู่งามๆ พี่น้อง เปิดใบตองออก อุ้ย เก็บนำกันเด้อครับ เก็บไปผัดไปแกงไปนึ่งไปหมกครับผม ผม โอ้ย พี่น้อง พู้น เพิ่นกำลังเกิดพู้น กำลังเกิดใหม่ครับ ป๊าด พู้น เป็นน้ำๆ ไปเลย เอาบ่ทันได้ครับผม ยังดอกน้อยๆ อยู่ ไปเบิ่งฮ่มใหม่นำกันครับ ผม หมกใส่ใบขามอ่อนครับพี่น้อง อู้ หอมห่วยๆ ครับ พี่น้อง อู้ เป็นแหนงเป็นแหนงเลย เลือกเอาแต่ดอกที่ได้เพิ่นใหญ่ครับผม ผม ครับพี่น้อง โอ้โห มันปูครับพี่น้อง เหลืองสวยๆ ครับผม ครับ พี่น้อง เป็นจุ่มเลยผม แม่นเบิดเลยครับ มาความคิด มองพี่น้อง เป็นเงาดอกขาวพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ โอ้ แต่สะออนแฮง โอ้ย บ่าวคอนสั่นเลย หวานบ่าวคอนก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ ติดธุระครับหวาน บ่ได้เข้าป่าครับ มื้อนี้มาปีนภูสังหอมครับผม ออกจากบ้านมาก็ตี 4 ครับ มาฮอดหมายก็เกือบ 6 โมงเช้าครับผม แต่ว่าน้ำหมอกมันยังหนามืด เพราะว่าฝนตกเมื่อคืน ฝนตกแฮงครับพี่น้อง เปียกเบิดเลย โอ้ ดอกมันบานในขาเหยาะละเลย นี่ครับพี่น้อง เข้าไปได้อีก ผม ก็ได้หลายเติบแล้วครับ ไปลุ้นนำกันอีกครับผม โอ้ย ขาเพิ่น ดอกงามขนาดเลยครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ขาตันๆ เถาทิ้งครับพี่น้อง พี่น้อง เป็นเงาเป็นเงาเลย ขาเห็ดตุปุ นี่แหละพี่น้อง เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ แห้งงามครับ ผมพ้ออีกแล้วครับ เก็บนำกันครับผม เก็บนำกัน โอ้ พี่น้อง ขาเพิ่นหอมห่วยๆ เลยครับ ผม หม่องนี้สงสัยเหลือพี่น้องเพิ่นมาเก็บแล้วครับ เก็บวานนี้ครับผม ฮอยใหม่ๆ ในป่า โอ้ย ขาเพิ่น แต่ออนซอนขนาดเลยครับ โอ้ย พี่น้อง ได้ดอกเดียวเปื่อยถิ่มเบิดเลย กำลังใหญ่ครับพี่น้อง เอ้ย ขาดเหนียวแล้ว จุ่มเดียวครับ โอ้ เนี่ย งามเลย
งามอยู่
ลืมใหม่ ดอกน้อยมันก็มีแน่อยู่ครับผม เป็นแผ่นอยู่ แต่ใหญ่เบิดนี่ อุ้ย เอาบ่ได้ เมื่อบ่ได้ครับ ป๊าด พี่น้อง ขาเพิ่นก็มันขนาดเลย เต็มกำมือเลยครับ ตัดเอาบัด โอ้ย ได้สองกำครับ <laughs> พอผมเตะน้ำไว้ปากมือครับ เก็บหมู่เดียวกันครับผม ทางเข้าป่าสองคนครับมื้อนี้ มาครับผม ผมเตะ
เจอหยังน้อบ่าวคอนนี่
<laughs> น้ำไว้หลายแฮง โอ้ย จะแม่นงามคัก ความสวยความงาม เทื่อสองเฮาเด้อครับพี่น้อง เก็บเห็ดมันปู โอ้ย กำลังดอกเห็ดตุ๊ปุพี่น้อง ลุ้นนำกันไปยาวๆ เด้อครับ ว่าสิโชคสิหมานปานใดครับ เข้าป่าเก็บเห็ดคนเดียว ครับพี่น้อง อุ้ย งามๆ เลยครับผม ฮอดฝั่งพุ้น เก็บนำกันครับ บ่าวคอนตั้งกล้องไว้แล้ว ลุยนำกันเลยครับผม ดอกกำลังงามๆ ป๊าดขาเพิ่น เป็นตาออนซอนขนาดเลยครับพี่น้อง ฝนก็มืดครึ้มมาอีกแล้วครับพี่น้อง คือสิตก ลุ้นกันไปยาวครับ นกก็เสียงฮ้องแซวครับ หาว ฝนตกเพิ่นหาว เพิ่นม่วน ดอกได้แมงจอบ่าวคอนที่บ่เอา เอาแต่ดอกงามๆ ครับ สวัสดีครับ ก็ได้เวลาอวยกลับบ้านแล้วครับ ไปเบิ่งผลงานนำกันเลยครับ ว่าบ่าวคอนสิโชคสิหมานปานใดครับมื้อนี้ เดินทางเข้าป่าเก็บเห็ดผู้เดียวครับผม แม่แซมติดธุระเนาะครับเนาะ เบิ่งผลงานนำกันเลยครับ มื้อนี้มาตามหาเห็ดมันปูครับผม มาภูบ้านตาหอมครับ โอ้ย พี่น้อง พูนกะตาเด้อครับมื้อนี้ โอ้ย คักขนาดครับ มีแต่ดอกกำลังงามๆ ครับพี่น้อง ดอกจุ่มๆ เห็ดตะปุอยู่ ขาใหญ่ๆ ตันๆ ครับผม เป็นเงาเป็นเงาเลยครับมื้อนี้ ถือว่าหมานสุดยอดเลยครับมื้อนี้ หมานแบบอลังการเลยครับ พูนกะตาครับผม มันปูอย่างเดียวครับ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เอฟซีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ซอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานนี่เด้อครับ เพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ครับ ว่าบ่าวคอนไปไสครับ คลิปนี้ขออยู่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เจ๋งเป๊ะครับผม สุดยอดความหมานครับ